คุณผู้ชมขาจากสาวสวยมาดูหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะใครจะเข้าวงการไหนก็เข้าไปพระเอกหล่อๆอย่างไนกี้เขาบอกว่าระดับผมนี่นะคะสไตล์ผมนี่นะวงการพระเครื่องเท่านั้นที่ต้องการ
โอ้โฮ สุดยอดเลยไนกี้
เป็นไง ขัดกับลุคไหมล่ะคุณผู้ชมนะคะล่าสุดสัมภาษณ์มาเจ้าตัวนี่นะคะขออัปเดตเลเวลแรงๆเร็วๆให้ได้ฟังกันเลยนะ
ค่ะ
อยากให้ดูภาพจากงานก่อนนะเมื่อช่วงต้นปีนี่คือพระเครื่องที่ไนกี้
อืมโอ้โฮพระเครื่อง
นิธิดลเขาเช่ามาบูชา
อืม
ใส่มาให้พี่ๆสื่อมวลชนดูก็นับไป 2-3 องค์ปกติแต่ว่าล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเราไปเมาส์กับเจ้าตัวเรื่องพระเครื่องอีกครั้งคุณขา
อืม
ดูเอาเถอะจ้าแหมคิดว่าไนกี้ท่าพระจันทร์นะฮะ
ยังไงบ้าง
โอ้โฮ
เออ
เยอะขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูกันนะฮะนี่นะฮะเอาภาพขึ้นมานะฮะเป็นภาพพระเครื่องของไนกี้
ค่ะ
นิธิดลค่ะคุณ
โอ้โฮ
อืม
ดูเอาเองนี่คือเช่ามาบูชาส่งมาให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐดูกันไปนะคุณผู้ชมเห็นปุ๊บคืออึ้ง
โอ้โฮ กรุพระเลยอะ
อืม
จริงๆเยอะมากๆหลายคนบอกว่าไนกี้อันนี้เรียกว่าคลังแสงหรือเปล่า
เออ
ค่ะ
ไนกี้บอกว่าพี่ผมนี่นะเริ่มแรกๆแค่หลักสิบเองทุกวันนี้นะฮะไม่ใช่แค่หลักพันแล้วนะ
ค่ะ สวยนะ
แต่มันหลายพันองค์แล้วด้วยความใจรักคุณผู้ชม
อืม
แล้วมูลค่าเนี่ยนับรวมกันไนกี้บอกว่าประมาณ7หลักนะ
อืม
นะเจ้าตัวก็เล่าด้วยความที่ว่าหลงไหลชื่นชอบมากๆบางทีไปทำอะไรรู้ไหมแฝงตัวตามกลุ่มลายพระเครื่อง
อืม
ว่างๆไอ้ท่องบทก็ท่องอยู่แต่พอพักกองเนี่ยคนอื่นถ่าย TikTok ไนกี้ทำอะไรส่องพระ
อา ค่ะ
เจอรุ่นไหนถูกใจเอฟค่ะไนกี้บอกเลยว่าแต่ละรุ่นนี่นะที่แพงๆมันก็มีหลายเหตุผลนะบางคนบอกเอ๊ะทำไมพระเครื่องสมัยนี้มันแพงเหลือเกิน
ค่ะ โอ้เยอะจริง
บางอย่างมันสร้างมาจำนวนจำกัด
อืม
สร้างครั้งสุดท้ายบ้างละเกจิชื่อดังปลุกเสกมาบ้าง
อืม
บางรุ่นเนี่ยบูชาแล้วนำเงินไปต่อบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรก็มีนะ
ค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วเขาบอกว่าตัดใจไม่ได้จริงๆอ่ะจะเป็นยังไงไปฟังเซียนพระไนกี้กันเลยจ้า
อืม
ไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นเซียนเลยนะครับ แต่ว่าแค่อาจจะแค่คนที่สะสมครับชื่นชอบในวัตถุมงคลแล้วกันนะครับ
ตอนนั้นเราเคยเห็นไนกี้เอามาเยอะมากงานบวงสรวงอะตอนนั้นอะ <laughs> ตอนเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมยังไงบ้าง
ตอนนี้บอกเลยว่าเพิ่มขึ้นมากมายจริงๆ อย่างที่ผมเก็บเนี่ยผมก็จะชอบเก็บ เนื้อเงินหน้ากากทองคำแล้วก็เนื้อทองคำบางรุ่นบางองค์เนี่ยที่แพงก็เพราะว่าบางรุ่นสร้างแค่9เหรียญอย่างเงี้ย
เราก็สู้มา
เราก็สู้ <laughs> สู้มาครับผมสู้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ทำมาครับผมทุกวันนี้ก็ไปหมดกับพาเยอะมากครับผมแต่ก็สุขใจนะไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรเงี้ยครับ
ทำอะไรก็ได้สบายใจไม่ได้เดือดร้อนตัวเองไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีพระเป็นคลังแสงขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวบ้างหรือเปล่ายังไงอ่ะเดี๋ยวไปฟังไนกี้ค่ะ
อืม
เราถ่ายละครใช่ไหมบางทีก็เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยก็อยู่ๆ ก็มีอะไรบางอย่างไม่รู้มาดลใจ สมมุติว่าผมติดอยู่สี่แยกไฟแดงอ่ะมืดๆแล้วอยู่ๆก็มีอะไรไม่รู้เหมือนกับว่าอยู่ๆรถมันไม่ไปอ่ะพี่แล้วอีกแป๊บหนึ่งอะครับ ก็คือตุ้มเลย ตุ้มคือข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุทันทีเลยแล้ว เราก็ตกใจว่าเอ้าถ้าสมมุติ
ถ้าเราออกไป
ถ้าเราออกไปอ่ะตรงนั้นก็คือเราเหรอใช่แล้วอยู่มันก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์แบบนี้ครับที่เราไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่แต่มันก็เกิดแบบนี้จริงๆกับชีวิตของไนกี้ครับ
ไงเขาเจอมากับตัวไงเขาก็เลยเชื่อเขาไปใหญ่เลยนะ